สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูกันดีกว่าว่าแพ็ครายวันวันนี้เป็นแพ็คอะไรกันนะครับ โอเคในลีกตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ1นะ ด้วยคะแนน516คะแนนนะครับคนไม่ค่อยเข้ามาตีเนาะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเริ่มลีกโอเคก็มีแพ็ค DNA แดงนะครับแล้วก็แพ็ค ได้ตัวใต้น้ำแพ็คการ์ดทองนะแล้วก็แพ็คนี้แพ็คนี้วนเข้ามาอีกแล้วนะครับได้เป็นเจ้าซูเปอร์ซอรัส โอเคเดี๋ยวเราก็ตีแพ็คนี้กันก่อนเลยแล้วกัน น่าจะเป็นแบบมาราธอนเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เจ้า อะไรดี เป็นตัว regen ระดับ3ดีกว่าเนาะ โอเคก็จะใช้เจ้าแอร์โคละกัน แอร์โค3ตัวพี่มีอยู่4ตัวนะที่เลเวล20โอเค ไม่รู้ว่าตัวเดียวจะชนะได้หรือเปล่าชนะหมดอ่ะ มา ตัวแรกเราเริ่มก่อนไหม เริ่มก่อนตีก่อนเลยไป มันยังเป็นตัวเลเวล1อยู่นะไม่ค่อยเก่ง จะพยายามให้แอร์โคตีเก็บให้หมดนะตัวเดียว ตอนนี้มี2แต้ม2แต้มแล้ว ตีมา1โอเคอย่างนี้ดี รอบต่อไปเราก็จะตีเลย2แต้มไป เข้า1แต้มก็ไปนอนสิครับอย่างนี้ ตัวที่3มา มี2ตีไหม ตีมา2นะครับชอบอย่างนี้ดีมากเลยรอบหน้าเราจะได้ตีแค่แต้มเดียว แล้วชาร์จไปแต้มเดียวก็ไปนอนได้ โอเค ต่อไป ตัวที่4แล้วนะ มี3ไม่ตีเลยนะรอบนี้เดี๋ยวเราก็ตี3แต้มแล้วกันเนาะก็ชาร์จไป ป้องกัน1อย่างนี้ก็ไป นอนสิครับ โอเค ตอนนี้เหลือ6ตัวนะ มี4มี6แต้ม6แต้มแล้ว ตีมา4ก็ถือว่าเลือดลดไม่เยอะเท่าไหร่นะ เขาเหลือ2แล้วก็จัดเลย3แต้มชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ5ตัว5ตัวแล้วตีไหม ตีมา3เดี๋ยวเราก็สวนกลับเลย มันเหลือ1นะ ไป2แต้มเข้า1ไปนอนซะเรียบร้อย เหลือ4ตัว มี4 4แล้ว ตีมา3มันเหลือ1แต้ม เดี๋ยวเราก็จัด2แต้ม แล้วก็ป้องกันชาร์จไป เข้า1ไปนอนซะเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ3ตัว มี4แต้ม ตีมา3อีกแล้วชอบอย่างนี้ ดีมากเลย เดี๋ยวเราก็จัด2แต้ม ป้องกันชาร์จไป2แต้มเข้า1ไปนอนสิครับอย่างนี้ ตัว เหลืออีก2ตัวนะ4ไม่ตีเลยอะทีนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็จัดเลย4แต้มแล้วกันเนาะ แล้วก็ชาร์จไป เข้า2ไป นอนซะ และแล้ว ก็มาถึงตัวสุดท้าย มี6ให้โอกาส ตีมาเลย6แต้มตีมาแค่4นะครับ ไม่เป็นไรยังไม่ถึงครึ่งเลยนะเอาจริงๆตอนนี้เรา6แต้มแล้วก็จัดเลยสิครับไป เข้า4งับงับ เรียบร้อย โอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับการตีแพ็คมาราธอนของเจ้าซูเปอร์ซอรัสนะครับไปลุ้นกันว่าจะได้อะไรกันบ้าง ได้มาแล้วไปเปิดกันเลย ได้เหรียญ ได้อาหารได้ดินเอม่วงแล้วก็เจ้าซูเปอร์ซอรัสนะครับตัวระดับ super rare มาอีกตัวหนึ่ง แต้ม JW อีก260โอเค ยังมีอีกนะ เจ้าซูเปอร์ซอรัส โอเค เดี๋ยวเราจะ ตีแพ็ค DNA แดงต่อเนื่องกันไปเลยดีกว่า เนาะ โอเค มา รอบแรกเราก็จะต้องใช้ เจ้าดิปโปเซราปิสแล้วกัน โอเค ตัวที่2ก็ขอเป็นนก ดีไหม นี่โอเค นกชูโคแล้วก็นี่เลย มา อย่างนี้เราก็ต้อง ป้องกันเลยมา ของเขา2แต้ม จะตีไหมไม่ตีเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วตีไหมตีมา1โอเค อย่างนี้ชอบ เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1 2แต้มของเขา ไม่ตีแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราสละชีวิตเลย เราก็ขอชาร์จ4ตีไหมล่ะ จะตีไหม4แต้ม4แต้มแล้วไม่ตีนะไม่ตีอย่างนี้เราตอดขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้าแต้มหนึ่ง โอ้โหนิดเดียว ไม่เป็นไร ตอนนี้เขามี5แล้ว น่าจะตี5นะ โอเคเยี่ยมตีมา5นะครับเข้าแต้มหมด เราก็นอนไปขอบคุณมาก เจ้านกชูโคลงสนามมาก็ต้องจัดเลยสิครับ ปึ๊บ แล้วก็ ป้องกันไว้ แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย โอเค เฮ้ยเจ้าสไปโนทาซูคัสนี่ตัวเวลแม็กเลยเนี่ย โอ้โหแล้วไม่ทำอะไรด้วย เราก็ชาร์จ4โจมตี2ไป ไม่เข้านะเขาป้องกัน2ไม่เป็นไร มา ตอนนี้มี6น่าจะโจมตีเรา6แล้วแหละ ตีมา6นะครับ เราก็ นอนสิครับ เดี๋ยวเจอพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เก็บ2ตัวไปเลย สำหรับตัวนี้ก็จัดแค่2แต้ม ป้องกันก็ต้อง3เนาะ ต้องป้องกัน3แล้วก็ชาร์จไป2แต้มก็เพียงพอไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้าสกอร์เปียสเล็กนะครับ มา มี4 4แล้วไม่ตีเหรอให้โอกาสไปแล้วนะ มันโดนท่าไม้ตาย7แต้มไป7แต้ม เข้า5นะ ไปกระโดดตะครุบฟับ ปับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบแรกของการตีแพ็ค DNA แดงนะครับ รับ DNA ม่วง50ไปต่อกันรอบที่2กันเลยดีกว่าโอ้โหครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัว แล้วเราจะจัดตัวอะไรลงดี ก็ต้องเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำก่อนนะ น่าจะต้องเอาเจ้า ยอบ น่าจะต้อง เอาเออร์ยอฟละกัน แล้วก็เอาเจ้านกเมเทียไหม นี่เลย คิดว่าเขาคงเปลี่ยนตัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยพี่ใหญ่ อินโดแรปเตอร์1ตัว มาอย่างนี้แหละ น่าจะได้ คาดว่าเขาจะเปลี่ยนตัวนะแต่เราก็ ขอชาร์จก่อน ของเขา2แต้ม2แต้มแล้วเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะ แล้วตีไหมอ่ะ ตีมา1เยี่ยมไม่เป็นไรยังไม่นอนนะครับเราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1ต่อเนื่องไปเลย ตอนนี้เขามี2แต้ม2แต้มแล้ว ตีมาแค่1เหลือ1ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสละชีวิตอยู่แล้ว เราก็ขอชาร์จ4เต็มแม็ก เขาป้องกัน1ตอนนี้เขายังคงมี3แต้มอยู่แล้ว ตีมาแค่2กักอีก ไม่เป็นไรเราไปนอนไป นกเมเทียลงมา ก็ต้องตีเผื่อไปอีก1แต้มนะ ปึ๊บปึ๊บ ต้อง3แล้วก็ต้องป้องกันไว้สักหน่อย ป้องกันต้อง4เลย ไป เข้า2แต้มไปนอนซะเรียบร้อย เจ้าออตาโปของเขานะครับ มี4ตีมา4เยี่ยมอย่างนี้ไม่กักอย่างนี้ชอบ เดี๋ยวเราก็จัดเลยอันนี้3แต้ม ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย โอ้โห ดูเลเวลดิ อย่างสูง ตีมา3นะครับ เหลือ1ใช่ไหมเดี๋ยวเจอพี่ใหญ่ลงมาตบไม่มีปัญหา ผล ถ้าป้องกันก็ผลต่าง5แต้มนอนอยู่แล้วจัดเต็มครับไป6แต้ม ไม่ป้องกันก็เจอ เต็มเต็มไปสิครับเรียบร้อย โอเคก็ชนะไปในรอบที่2นะครับของการตีแพ็ค DNA แดง ได้ DNA ม่วงอีก50ไปต่อกันรอบสุดท้ายแล้วนะ รอบนี้ชิลเดี๋ยวเราจัด กิน เอาเจ้ายูดอนเลย กดผิดเดี๋ยวเอาเจ้า ต้องเป็นเจ้ายูดอนตัวแรก แล้วก็แองกิโลคอยาวลงไป ตัวที่2เขาน่าจะเปลี่ยนตัวแล้วก็ พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับรอบนี้ ยูดอนเรา ชาร์จก่อนได้เลยอย่างนี้ ของเขา2แต้ม แล้ว ตีเปลี่ยนตัวนะครับ ตีไหม ไม่ตี เราขอป้องกัน2ชาร์จ1ขอป้องกัน1แต้มหมดยังคงเหลือ2แต้มอยู่2แล้ว ไม่ตีนะครับ โอเคเราก็ขอชาร์จ4เลย ขอป้องกัน2 3แต้มนี้ ตีมาแค่1เอาละ ถ้าอย่างนี้เราจะเปลี่ยนตัวดีไหมเนี่ย เอาชาร์จดีกว่าแล้วก็โจมตีไปตอด โอเคเข้า2แต้มไป ครึ่งหลอด ตอนนี้มี4แต้ม แล้วไม่ทำอะไร แล้วก็ จัด ไป5แต้ม โอเคเข้า3อย่างนี้ เรียบร้อยครับ ตัวแรก ตัวที่2ของเขานะครับกินพืช เจ้าสเตโกเซราทอป ตีเรา5เหลือ1นะโอเคไม่เป็นไร เจ้าแองกิโลคอยาวของเรา เดี๋ยวเปลี่ยนตัวดีกว่าเอาพี่ใหญ่ลงมา แล้วก็จัดการเลยต้องตี3แต้ม แล้วก็ชาร์จเลยไป โอ้โห ไม่ป้องกันด้วย ไม่เป็นไร ตัวสุดท้ายเจ้านกทาเปของเขานะจะตีหรือเปล่า5แต้ม5แต้มแล้ว ไม่ตีอ้าวโดนเลยนะเนี่ย จัดเลยดีกว่า7แต้มไป เข้า5อย่างนี้เรียบร้อย ไปกระโดดตะคุบฟับ ปับเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปทั้ง3รอบนะครับของการตีแพ็ค DNA แดง ก็ ไปดูกันได้ตัวอะไรบ้าง แรปเตอร์ โอเคเยี่ยม โอ้ได้25นะอันสุดท้ายนึกว่าจะได้40มั้งเนาะ แต้ม JW 65นะครับ โอเค สะสม Cash of Titan ตอนนี้11แต้มแล้วนะ รับ DNA แดงเพิ่มเติมอีกอย่างละ12โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ครายวันวันนี้เนาะ ก็แพ็คแรกก็คือแพ็คเจ้า มาราธอนเจ้าซูเปอร์ซอรัสแพ็คที่2ก็แพ็ค DNA แดงนะครับโอเคก็ตอนนี้ลีกล่าเจ้าบาคิโอซอรัสก็เปิดแล้วนะใครที่ยังไม่มาตีก็รีบๆตีด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะอดแล้วเดี๋ยวจะมาเสียดายกันภายหลังนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ